สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่จะมาทำ Reaction EXO ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ EXO comeback คิดว่าน่าจะ comeback ในรอบปีกว่าเลยไหมอ่ะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยมีการทยอยเข้าทยอยออกกรม มันก็เลยแบบทำให้จำนวนคนไม่ชัดเจน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการปล่อยเพลงเพลงหนึ่งออกมานั่นก็คือชื่อเพลง Don't Fight the Feeling เราดูจากโปสเตอร์ต่างๆ แล้วเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าแม้ว่าจะมีmember เข้ากรมไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมาปรากฏให้เห็นใน เอ็ม วี นี้อยู่ แต่สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดใน comeback นี้คือ เราอะเห็นโปสเตอร์อี้ชิง ซึ่งเราอะชอบเขามาก และคือก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงที่เขาว่าหายไป เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่เกาหลีอะเนาะ ซึ่งเราอะได้เห็นโปสเตอร์เขาใน เอ็ม วี นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอี้ชิงเนี่ยจะมาปรากฏให้เราเห็นใน เอ็ม วี นี้หรือเปล่า แล้วเพลงนี้เนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเค โอ้ มีความแบบว่าอวกาศ เออ เป็นคอนเซปต์ดาวเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนหกคน อ๋อ ใครอ่ะ อ๋อคยองซู เออ ผอมนะ โอ้ แบ็ค เออ ชอบนะแบบว่าคนที่เข้ากรมไปแล้วแต่ว่ายังแบบปล่อยผลงานย้อนหลังทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้หายไปอ่ะ ดีแบบเนี้ยดี EXO นี่มันหล่อทุกคนจริงๆนะ เออ หล่อเด้อซิลหมินอะหกคน Don't fight the feeling อ๋อ อันเมื่อกี้ที่เห็นใน teaser เออ รอยสักตรงแขน น่ารัก นึกถึงหนังเรื่องไอ้นั่นเลยอะที่จุงกิเล่นใน Netflix สวีปอะไรสักอย่าง โอ้ จงอินผมสีส้ม ทำไมทุกคนถึงหล่อขนาดนี้อ่ะ Oh my god Oh my god ฉันรออยู่คนนี้ฉันรออยู่ ก็ว่าแล้วว่ามันต้องเป็นเทคนิคแบบนี้ อุ้ยแต่ดีมากเลยที่เขาโผล่มา Don't fight the feeling โอ้เพลงติดหูนะ นี่ก็น่ารักอ่ะ จริงๆอัดไว้เยอะๆแล้วค่อยทยอยปล่อยก็ได้นะไม่ติด กว่าจะออกกรมมาก็คือแบบพอดี เอ้ยเสื้อแดงตรงนั้นเสื้อแดงตรงนั้นคืออีชิเออเนียนกรุบ ทำดีมากฉันชอบมาก เออ อุ๊ย ดีนะเหมือนกับเขาอยู่ เกาหลีอะ ใช้เทคนิคอะไรอะ อ๋อมีความเต้นในยานอวกาศนี้ โอ้ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Don't Fight the Feeling ก็เป็นเพลงแนวที่ให้ความรู้สึกเป็น exo มากๆ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นแนวเพลงที่สดใส แล้วก็เป็นแนวเพลงที่ bright แต่สิ่งที่ตกใจมากที่สุดคือทำไมทุกคนถึงหล่อขนาดนี้อ่ะ คือรู้แหละว่าแต่ก่อนเขาก็หล่อทุกคนอ่ะถูกละ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเหมือนอายุมันเข้าที่เข้าทางมันเป็นหนุ่มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยวัยที่ทำให้เรากรี๊ดได้อ่ะ ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าหลังจากคนที่เข้ากรมไปแล้วออกมาเนี่ยก็มีความแบบสามีสูงมาก ไม่รู้ในกรมให้กินอะไรเหมือนกันทำไมออกมาแล้วถึงแบบ charisma แรงขนาดนี้ แล้วอี้ชิงก็คือโผล่มาให้เห็นคือตอนแรกอะคิดไว้แล้วว่าน่าจะมีซีนที่แบบว่าเป็นการเต้นเดี่ยวตัดสลับไปมา ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าไม่คิดว่าตอนท้ายเนี่ยจะมีการแบบใช้เทคโนโลยีอะไรไม่รู้ในการที่ทำให้เหมือนแบบว่าอี้ชิงมาเต้นอยู่กับเพื่อน ก็เนียนกรุบอยู่ก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเต้นด้วยกันอยู่ ซึ่งคือชอบตรงนี้ชอบแบบชอบความพยายามที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันชอบมาก แล้วเพลงก็คือติดหูมาก Don't Fight Feeling ดีอ่ะแบบนี้ดีแม้ว่าจะมีคนเข้ากรมแต่ก็ยังมีการออกเพลงออกมาให้รู้สึกว่าเขายังอยู่เขาไม่ได้เข้าไปอะไรเงี้ยอยากให้หลาย ๆ วงทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะมันจะได้ทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าเขาไม่ได้หายไปไหน ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีมากๆอืมและนี่ก็คือทั้งหมดของการ reaction และ recap เอ็ม วี Don't Fight the Feeling ของ exo ค่ะ คลิปหน้าแอปจะมาทำอะไรต้องคอยติดตาม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ